อ้าว สวัสดีพี่น้อง ยังได้ <laughs> เป็นตาลองบ่ เป็นตาเบิ่งบ่ ถ้าสนใจกะ คันว่ามันคือกะลองเบิ่ง คันว่ามันบ่คือกะ งวดหน้าจึงเบิ่งกันใหม่ <laughs> มันใหม่ ให้เบิ่งก่อน ให้เทียบเคียงเบิ่งก่อน โอ้ย เพิ่นเลขกันตั้งใจเฮาบ่มีผู้ทุกข์ดอก บ่ได้มีหนี้ดอก เลขถ้าไม่ตั้งใจ นี่เฮามัก เฮามัก เฮาเล่น เฮาซื้อกันนี่ คือว่ามันมัก บางทีมันก็แก้ขัดแก้จนได้ บางทีมันก็ซ้ำหนักกว่าเก่าอีกก็มี <laughs> มันบ่แน่นอนดอก บ่ตั้งใจเฮาดอก ให้เฮาพิจารณาเบิ่ง ลองเบิ่ง คือบ่ ถ้าคือเฮาก็งวดหน้าติดตามกัน มื้อนี้ก็เบิ่งไปก่อน คือสิลองเบิ่งก็บ่เป็นหยัง <laughs> คือบ่ แต่ผ่านมาก็ว่าคืออยู่นั่นล่ะ แต่ต่อหน้านี่จักสิจั่งใดเด้อบาดนี้ อันเฮาฮู้แต่มื้อผ่านมา อันต่อหน้านี่เฮาบ่ฮู้จัก เฮาเล่นด้วยมัก ซื้อด้วยมักกันซื่อๆดอก อย่าให้ติดหนี้ย้อนเลข พิจารณาเบิ่ง